วันนี้จะพาทุกคนมาทำงานแล้วก็มาเก็บผลผลิตค่ะสิ่งไหนได้กินสิ่งนั้นจริงๆนี้ที่บ้านเราก็จะเรียกว่าหมากม่วงโลนะทุกคน
ปลูก อัน
บางลูกนี่ใหญ่ ลูกหนึ่งนี่ได้1โลเลยก็มีหมากม่วงอันนี้นะมีรสชาติหวานอร่อยว่าอย่าปล่อยให้มันสุกคาต้นนะทุกคน
แล้ว แต่
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเน่าถ้ารู้สึกว่ามันแก่ๆแล้วก็เด็ดไปเลย
ก่อน
เอาไปบ่มเอามีบางลูกที่เกือบเน่า
มัน
ต้องรีบเก็บไปแล้วแหละ ช้ากว่านี้มีเน่าแน่ แล้วมะม่วงที่สวนนี่คือมีเยอะมาก ไม่ใช่มีแค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเก็บต้นมะม่วงอื่นอีกจริงๆอยากปล่อยให้มันสุกคาต้นนะมันจะได้อร่อยอยากถามว่ามะม่วง3ฤดูนี่ค่ะทุกคนมันต้องเก็บไปตอนแก่ๆไหมหรือว่าปล่อยให้มันสุกได้
จริง อ้อย
หรือว่ามันจะมีโอกาสสุกไหมอะมันแข็งมากเลยแล้วเนี่ยต้นกล้วยคือกล้วยนี่มีให้กินตลอดนะทุกคนเพราะว่าปลูกไว้เยอะ
หรือ แล้ว
ต้นนี้มันล้มถึงลูกมันจะเล็กแต่ดูเหมือนมันจะแก่แล้วนะเพราะว่าตรงปลายที่เป็นอะไรไม่รู้ค่ะมันดำแล้วอะเก็บมะม่วงโลแล้วเดี๋ยวขอปลูกผักก่อนนะปลูกผักเสร็จเดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกมะม่วงหนึ่งผักกาดขิว
เพราะว่า ซื้อ
ผักกวางตุ้ง ผักสะแงะผักคะน้ามาค่ะทุกครั้งนี้จะปลูกแบบง่ายๆสบายๆเลยตรงนี้มันดีอยู่แล้วก็เลยจะขุดๆนิดหน่อยแล้วก็หว่านเมล็ดผักใส่ส่วนเนี่ยเป็นผลปลูกที่เราปลูกรอบที่แล้วต้นฟักทองนะทุกคนเราก็จะมาถอนออกต้นหนึ่งบางทีเยอะไปมันก็ไม่สวยเนาะเราต้องตัดใจเด็ดทิ้งก็ยังปลูกต้นข้าวโพดต้นบวบต้นอะไรเยอะแยะเลย
คน ดิน ส่วนเลย บาง แล้ว
แล้วก็ยังปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินอีก เดี๋ยวต้องมารอดูตอนที่มันโตที่มันสวยอีกทีนึงแล้วก็ยังปลูกข้าวด้วยนะทุกคน
แล้ว
ตรงนี้แหละที่แว่นจะปลูกยางพาราใส่อยากกินอะไรอะไรที่มันปลูกได้เดี๋ยวแว่นก็จะปลูกให้หมดเลยค่ะ
ใหญ่
แล้วช่วงฤดูฝนนี่เป็นนาทีทองเลยนะทุกคนไม่ต้องรดน้ำรอเทวดามารดให้
รอ
แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะก็แค่ถางหญ้าให้มาดูมะม่วงดีกว่าค่ะทุกคนต้นนี้เป็นหมากม่วงงาช้างปีนี้เป็นเยอะมากคือมันไม่สุกคาต้นนะทุกคนเวลามันแก่มันก็มีหนอนมาเจาะแล้วมันก็ลูกมันก็แตกแล้วมันก็หล่นลงมาแล้วมันก็เน่าเสียดายมากวันนี้มีเวลาก็เลยจะมาเก็บไปบ่มไว้
แล้ว อาเนาะ คน และ เวลา เลย
แต่ว่าอันที่มันสูงๆอะแว่นเอาไม่ได้อะแว่นก็จะเอาเท่าที่แว่นเอาได้เนาะที่เหลือก็จะให้พ่อมาเอาเสียดายลูกที่มันหล่นไปเนาะเน่าตั้งเยอะเลยมะม่วงนี้ก็เป็นมะม่วงหนึ่งที่มีรสชาติหอมอร่อยบอกแล้วว่าที่สวนแว่นนะมีต้นมะม่วงเยอะแยะเลยตอนนี้ปีนี้อะทุกคนส่วนมากเขามีต้นแต่ต้นมะม่วงนี่แหละที่เป็นลูก
เสีย มา บอก แล้ว
ส่วนต้นอื่นก็ยังไม่ค่อยเป็นลูก เดี๋ยวมารอดูปีหน้ากันว่ามันจะเป็นลูกดกไหมแต่ละต้นมีมะม่วงจีรีดก็มีนะทุกคนแต่ว่าเป็นลูกน้อยส่วนอยู่รอบบ่อเนี่ยก็มีต้นมะม่วงอีกทุกคนตอนนั้นแว่นก็เลยบอกพ่อไงว่าอย่าปลูกต้นมะม่วงที่สวนของแว่นเยอะ
นี่ ส่วน ตอน
เพราะว่ามันเยอะแล้วมันก็กินไม่ทันถ้าจะให้ขายในเวลานี้นะมันก็ราคาถูกมากเพราะว่าส่วนมากใครๆเขาก็ปลูกต้นมะม่วงแล้วต้นมะม่วงปีนี้นะทุกคนบ้านไหนบ้านไหนก็เป็นลูกเยอะมากมีแต่คนจะเอามะม่วงมาฝากเขาก็บอกว่าไม่ต้องเอามาที่บ้านก็เยอะแล้วในใจอะอยากปลูกต้นทุเรียนสัก
แล้ว เพราะ แล้ว มี ใน
4-5 ต้น
แล้วก็
ปลูกละมุดสัก2ต้น ปลูกไอ้ลิ้นจี่สัก2ต้น ปลูกอย่างละ2ต้นทุกชนิดแต่ว่าตอนนี้ที่สวนมีแต่ต้นมะม่วง
เลย
แล้วก็พื้นที่น้อยอะทุกคนไม่มีที่ปลูกแล้ว เพราะว่าดินที่เหลือก็จะปลูกต้นยางพารา
แว่น
ว่านะอีก 4-5 ปีข้างหน้าพ่อแม่คงจะสบายขึ้น เพราะว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วทำอะไรมาเยอะมาก
ขึ้น
เดี๋ยวแว่นก็จะหาอะไรที่มันสะดวกสบายขึ้นไปให้อีก
เดี๋ยว
ตอนนี้นะก็ยังลำบากอยู่แต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้วค่ะทุกคนเก็บมะม่วงได้เยอะมากนี่ยังไม่เต็มต้นนะเอ้ยยังไม่หมดต้นเดี๋ยวก็จะเก็บไปแล้วก็แบ่งๆคนในหมู่บ้านนี่แหละใครไม่มีก็มาเอาไปกินได้เลยแต่ขออย่างเดียวเอาแค่พอกินก็พอนะถ้าเอาไปขายนี่ไม่ให้นะแล้ววันนี้ก็อยากกินหน่อไม้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นหน่อไม้รวงจากต้นมะม่วงจะเยอะแล้วหน่อไม้ก็เยอะมากเลยค่ะมีหลายชนิดด้วยแล้วก็ยังมีสวนสับปะรดเล็กๆปลูกไว้ไม่ต้องดูแลอะไรเลยทุกคนดูดิมันก็มีลูกให้กินมันโคตรจะดีอะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่ามันสุกหรือเปล่านะเราก็อยากกินแล้วเราก็เลยเก็บไป2ลูกดูว่าตามันตีหรือยัง
เนาะ ดูนะ เดี๋ยวนะ ไข่ นะ อ่ะ นอก และ ปลูก มัน ก็ เนาะ
เดินมาเจอเห็ดหูหนูเก็บไปใส่แกงเห็ดดีกว่าเอ้ย เก็บไปใส่แกงหน่อไม้ดีกว่าพูดหลงๆพูดผิดๆถูกๆแล้วต้นชะอมที่แว่นตัดกิ่งมันไว้นะทุกคนมันก็แตกยอดอ่อนออกมาให้เราได้เก็บกินแล้วนะวันนี้อากาศดีช่วงนี้ก็อากาศดีแทบทุกวันแล้วทุกคนเวลาทำงานนี่ขยันมากเลยนะอากาศแบบนี้ใกล้จะค่ำจะมืดแล้วแว่นก็เลยเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็แบ่งผลไม้ไปบ่มไว้กินที่บ้านด้วยวันนี้ไปก่อนวันหน้าจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะทุก
และ วัน เวลา เนี่ย วัน
สนใจเรียนทำคลิปออนไลน์สไตล์สาวแว่น
คน
บอกหมดทุกเคล็ดลับทักมานะครับ
ไลน์แอดนี้เท่านั้นนะคะ